สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปอ่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกุมช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Swords เด็กถือดาบ อืม The Death Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ แล้วก็ Five of Swords ห้าดาบ อืม ราศีกุมไม่สามารถที่ผ่านมา มัน มันมีการไม่ติดต่อกันเหรอคะ คือมันเหมือนแบบ ความรักความสัมพันธ์มีการห่างเหิน มันมีการ ไม่ ไม่สู้รบปรบมืออะค่ะ มันแบบว่าปล่อยๆ มันรู้สึกว่ามันไม่ไหว แต่ว่าตัวคุณเองก็ไม่ได้ไปไหนจากเขานี่ มันเหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่า มัน มันไม่มี มันหยุดการพูดคุยกันค่ะ มันหยุดการพูดคุย แต่ตัวคุณเองยังคงเฝ้ามองคนคนนี้อยู่ อืม คุณยังคงเฝ้ามองคนอีกคนนึงอยู่ เพราะว่าคุณยังรักเขาอยู่นะ ไอ้แต่ว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณรอให้เขามา มาหยิบยื่นโอกาส หรือมาหยิบยื่นข้อเสนออะไรกับคุณ มายื่นความรักอะไรกับคุณเนี่ย มาขอโอกาสจากคุณหรือเปล่า คือคุณดูคุณดูรอเขานะ ต่อให้ ต่อให้มันไม่ได้คุยกัน ต่อให้มันอาจจะจบกันไปแล้ว หรือบางที สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มันดูแบบ อยู่ดีก็ห่างกัน อยู่ดีเขาก็แบบ ความใส่ใจน้อยลง อะไรแบบเนี้ย แต่คุณ แต่คุณจับตามองเขาดูอยู่ตลอดเพราะอะไร คุณ คุณรักเขา ต่อให้เขาจะแบบทำพฤติกรรมอะไรต่างๆกับคุณใน ในรูปแบบ แบบความไม่ใส่ใจ หรือมัน มันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อ มัน มันเกิดการทอดทิ้ง ไปอ่ะ แต่ แต่คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย คุณรอให้เขาคนนี้มา มาทำอะไรบางอย่างกับคุณ มาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์กับคุณอีก แต่คุณไม่ได้มีการ take action อะไรตรงๆหรอกค่ะ คุณก็แค่แบบเฝ้าดูเขา แบบว่าเออจะยังไงดีวะอะไรเงี้ย แต่ก็ ก็ยังดูรักและเป็นห่วงเขาอยู่นะ คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา The Hangman Page of Cups เด็กถือถ้วย Nine of Cups เก้าถ้วย Queen of Cups ราชินีถือถ้วย Ten of Cups สิบถ้วย อืม อืม คนที่ชาวราศีกุมนึกถึงไงจ๊ะว่า บางทีคนคนเนี้ย เขา เขาถนัด ต่อการได้รับความรักอะ เอ่อ พูดยังไงดีล่ะ การที่คุณใส่ใจเขา การที่คุณดีกับเขา รักเขาเต็มที่กับเขาในในช่วงที่ผ่านมา มันเป็นอารมณ์ที่ว่า เขามีความสุขอะ เขามีความสุขที่ได้รับการใส่ใจจากคุณนะ แต่แต่บางทีเขาเขาลืมไปว่าแบบว่า เขาควรให้อะไรตอบกลับคุณบ้าง เขาเขาควร take care อะไรคุณบ้าง หรือบางทีเขาก็คิดแหละว่าเขาอยากจะตอบแทน หรือว่าอยากจะหยิบยื่นความรักอะไรให้กับคุณนะแต่แต่เขาก็ดูคิดเยอะ แต่เวลาคุณให้อะไรเขาเนี่ยก็ก็รู้สึกก็ชอบใจอ่ะก็รู้สึกก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขามองคุณในเรื่องของการที่จะมี commitment หรือสถานะความสัมพันธ์ที่แบบว่าจริงจังแบบสิบถ้วยในแบบที่แบบเป็นครอบเป็นครัวอะไรไหมแต่ว่าเขามองอยู่แต่เขายังไม่ตัดสินใจไง เขาเขาก็มองไว้แหละว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ก็ควรค่าแก่การเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรวะคนที่จะจริงจังหรือว่าสานความสัมพันธ์ใน ในแบบที่ทำให้เขามีความสุขได้อะ เขามองคุณดีนะแต่บางทีเขาเขาโฟกัสที่ตัวเขาเองเขาโฟกัสที่ความสุขเขาเองอะก่อนหน้านี้มันก็เลยเป็นตรงที่ว่าแล้วความสุขกูล่ะ แล้วความสุขราศีกุมอะคือเขาลืมมองอะพอคุณให้ให้เขาเขาก็รับรับแล้วก็แบบอ่ะลืมคิดอะว่าแบบ เออเนาะคุณก็เป็นมนุษย์อะที่จะแบบว่า ก็ต้องตอบแทนมั่งปะวะกูต้องแบบใส่ใจเขาบ้างกูต้องแคร์เขาบ้างไหมคือจะรอรับอย่างเดียวคืออะไรก่อน อะไรแบบเนี้ย ก็จะดูห้อยๆก็จะดูคิดๆดูแบบอ๋อไม่รู้จะยังไงดีแต่ก็แบบบางทีคนเนี้ยอาจจะแบบว่า อืมอาจจะเป็นคนที่ยังสนุกหรือมีความสุขกับชีวิตหรือว่าตอนนี้ที่เขามีอยู่อาจจะเป็นเก้าถ้วยแต่มันเป็นเก้าถ้วยที่เขาก็มีความสุขในแบบของเขาดีอะซึ่งคุณก็เป็นหนึ่งถ้วยที่ ที่เขาก็รู้แหละว่าถ้ามีแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันสานกันในแบบที่จริงจังได้ แต่เขาดูรีรีรอรอไง แต่ก็อยากจะให้ถ้วยอยู่แหละ แต่ก็ดูมีใจให้กับคุณแหละแต่ก็ยังไม่ ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่า ด้วยก็ได้เช่นกัน สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนหกห้าเป็นอย่างไรนะคะมา Five of Cups ห้าถ้วย The Judgment The Temperance The Empress แล้วก็ The Tower ไอ้สาวว่าคุณเสียความรู้สึกกับเขาอะบางทีเขาดูแบบ นึกจะไม่คุยก็ไม่คุย นึกอยากจะกลับมาก็กลับมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอารมณ์ปุบปับปับไปไปมามาแล้วคุณเสียความรู้สึกมากเลยนะมันเหมือนแบบมันถูกทำร้ายมันบั่นทอนชีวิตจิตใจชอบกลทั้งที่เราก็ดี ไอ้แต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนถุยไปดีๆในช่วงเดือนมิถุนายนหกห้าสถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมอ่ะ คุณดูแซดๆว่ะคุณดูแบบ คุณดูเฟล คุณดูผิดหวังกับการกระทำของเขา คุณดูเสียความรู้สึกกับสิ่งที่เขาทำอยู่ มันเป็นอารมณ์ช่วงของความแบบ balance อารมณ์ให้ตัวเองเป็นปกติอยู่อะนะ แต่สาว่าการที่คุณฮิวตัวเองหรือพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างตัวเอง transform ตัวเองอะไรขึ้นมาใหม่ ด้วยมันก็เลยเป็นลมที่ว่าไอ้สาว่า เดือนมิถุนายนหกห้าคุณคุณจะดูโตขึ้นอะ จากจาก Queen ถือถ้วยเนี่ยคุณจะกลายเป็น The Empress แล้วนะคือมันเป็นเป็นลมที่ว่าเราเรารู้ในคุณค่าของตัวเราเราเราใจดีได้แต่เรา เขาเรียกอะไรนะ รู้ว่าควรทำอะไรแค่ไหนคือ Queen ถือถ้วยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอ่อนไหวหรือบางทีเวลารักอะรักมากใส่ใจมากแล้วมันอาจจะเป็นลมที่ว่าพอไม่ได้ดังที่ต้องการอะมันค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจง่ายคุณก็เลยแบบเหมือนเหมือนพยายามที่จะเปลี่ยนอารมณ์หรือพยายามที่จะ balance อารมณ์ไม่ให้แบบไปหวั่นไหวหรืออ่อนไหวอะไรกับความรักอะไรมากเกินไปละคุณรู้สึกว่าคุณก็มีน้ำใจคุณเป็นคนจิตใจดีก็จริงแต่ว่าให้มันอยู่ใน ในแบบว่าพอดีพอดีแล้วมันกลับกลายเป็นว่าคุณกลายเป็น The Empress ที่ ดูสง่าขึ้นใจดีแต่สง่า แต่ไม่แต่ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอะไรแบบนี้มันจะเป็น feel ประมาณเนี้ย ซึ่งไอ้แต่ว่า เออมันถึงจังหวะเวลาที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแหละเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์บางทีถ้า คุณเคยผิดหวังเสียใจอะไรมาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นกระทันหันบางทีจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่แบบคุณไม่คาดคิดด้วยซ้ำจากที่คุณจะเสียใจอยู่หรือแบบบางทีกูทำใจอยู่ดีกูอยู่ของกูเฉยๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ที่คุณอาจจะกลายเป็น The Empress ให้กับใครสักคนเลย เลยก็ได้นะอืมเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณเปลี่ยนแปลง อ่าหรือปรับเปลี่ยนตัวเองอะค่ะแล้วจังหวะนั้นแหละ คุณกลับกลายเป็นคนที่ พูดดีๆเป็นคนที่มีความรักและเป็นคนที่มีคอมมิชเมนต์ได้อะอืม อืม มันเหมือนสิ่งที่คุณเคยทำที่ผ่านมามันมาตอบสนองคุณในเดือนนี้นะ แล้วคุณก็ฮีลตัวเองหรือว่า ยิ่งยิ่งคุณฮีลตัวเองมันมันทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วจังหวะเวลานั้นมันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว นั่นแหละมันเป็นความเหมาะสมที่ว่าถ้าคุณจะมีความรักอะไรใครอ่ะคุณต้องเป็นแบบนี้คุณต้องไม่ใช่ ควีนถือถ้วยที่แบบว่าให้ให้เขาอย่างเดียวให้เขาอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าพอเขาไม่ให้แล้วก็มาเสียใจคือมันเหมือนมีการปรับ balance อืมแล้วแล้วมันก็ถึงจังหวะที่คุณคู่ควรที่จะได้ในสิ่งสิ่งนั้นด้วย ขอดูหน่อยค่ะคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอาหารในช่วง มิถุนายนของห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไร Seven of Swords เจ็ดดาบ The Sun Page of Wands เด็กถือไม้เท้า Five of Swords ห้าดาบแล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า อืม ไอ้สาวว่าคนที่นิ่งขึ้นน่ะจะเป็นชาวราศีกุม คืออยู่กับที่เลยสง่าอยู่กับที่แบบใสๆเลย แต่ว่าคนคนนี้เขาจะต้องมีการประพฤติตัวหรือทำอะไรบางอย่างที่จะต้องสู้อะไรเพื่อให้ได้ความสัมพันธ์นี้มา มันต้องเป็นเขาแล้วแหละที่ที่จะทำแล้วในช่วงเดือนเนี้ย ไอ้สาวว่าเขามีแผนการค่ะ มีเขามีแผน มีแผนที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ หลังจากที่ตอนแรกเขารู้สึกว่าเออบางที เขาเป็นคนที่อาจจะชอบเอาชนะ หรือบางทีเป็นคนที่แบบว่าแล้วไงใครแคร์หรืออะไรเงี้ย เป็นคนที่โฟกัสแต่ตัวเองอะจนลืมจนลืมนึกถึงความรู้สึกคนอื่น อยากไปก็ไป ไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นตรงที่ว่า พอมันถึงจังหวะนั้น แล้วคุณนิ่งเฉย คุณคุณรู้คุณค่าของตัวเอง ไอ้นี่กับ ไอ้นี่กับจะต้องทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าไม่แล้วอะ คือถ้าขาดคุณไปหรือว่าถ้าไม่มีคุณอะ The Sun ความสุขของเขามันจะไม่มี เพราะที่ผ่านมาคุณให้เขามาเยอะแล้วมันเป็นความสุขจริงๆนะที่เขาได้รับอะ เออ เขาชอบเขาชอบการได้รับอะ อืม ไอ้สองเขาจะพยายามทำอะไรบางอย่างนะ เพื่อที่จะสู้เพื่อให้ได้คุณกลับคืนมา เพราะคุณเป็น The Sun สำหรับเขา บางทีตรงนี้จะมีการ take action หรือทำอะไรมากขึ้น แสดงออกมากขึ้นนะ หรือใส่ใจมากขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เขาไตร่ตรองหรือว่าเขาคิดมาไว้แล้ว มันไม่ได้ทำอะไรด้วยความบังเอิญหรอก มันไม่ได้ทำอะไรเพราะแบบว่าเพิ่งคิดได้ ไอ้นี่มันแผนเยอะ แต่มันก็จะเอาคุณแหละ เพราะว่าอะไร ความสุขของเขามันก็คือคุณน่ะ คือไม่มีใครที่จะไปดีอะไร ได้เท่าคุณแล้ว ไม่มีใครที่จิตใจงามหรือแบบ โอ๊ยปกประงมอะไรได้เท่าคุณแล้วล่ะเนี่ย โอ๊ยพอขาดคุณด้วยงง <laughs> หรือต้องมาสู้ เพราะอะไร พอพอเขารู้สึกว่าเขาถูกปิดกั้นหรือเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณคุณไม่ใส่ใจเขามันมันมันไม่ไหวไงมัน <laughs> มันเลยต้องคิดอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้คุณกลับมา ต้องรู้ว่าขาดก่อนอะถึงจะรู้ว่าโห ที่ผ่านมาแม่งความสุขชัดๆเลยอะทำไมกูถึงไม่รักษาไว้ สารแหน่นะคะสมน้ำหน้าไงต่อไพ่จะบอกแนะนำอะไรชาวราศีกุมนะคะมา The Empress Six of Pentacles หกเหรียญค่ะ Three of Wands สามไม้เท้า Thinking of you Letting go No commitment Breaking free Healing Magic ไอ้สาวว่านะ คือชาวราศีกุมที่ผ่านมาคุณให้เขามาเยอะจริงๆว่ะ คุณใจดีใจดีคุณใส่ใจอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ได้ commitment มาแต่สิ่งที่ได้คือแม่งไม่ได้ไง บางทีรอคอยอ่ะคุยกันไปแม่งเหมือนไม่มีปัญหาคุยคุยกันไปเพื่อแบบแสดงกายกรรมให้มึงเห็นว่ากูใจดีกับมึงกูพร้อมมากเลยที่จะเป็นคนรักของมึงนะแต่แบบโอ้โหไม่เคยได้รอไปเหอะ ไม่รู้รอกี่ชาติรอจนหัวเปียกแล้วนะคือแบบมึงก็ไม่แบบอะไรสักทีกับกูอะไรเงี้ยจนแบบคุณปล่อยวางกับอีนี่แหละ รู้สึกคุณไม่ไหวคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมากูก็ให้มึงเท่าที่กูจะให้ได้แล้วนะกูกูก็เต็มที่กับมึงมึงมึงรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่กูให้มันมันมาจากใจมันมาจากความรู้สึกแล้วกูก็ต้องการให้มึงแบบรับรู้อ่ะมึงรับรู้ก่อนมึงยังไม่ต้องให้อะไรกูเลยแต่มึงรับรู้ถึงความรู้สึกที่กูมีสักทีซิอะไรเงี้ยแล้วแบบเออแล้วมึงไปคิดเอาว่าแบบว่ากูควรไหมกับมึงหรือแบบว่ามึงรู้สึกอะไรกับกูไหมอะไรเงี้ยเพื่อที่จะแบบตัดสินใจสิมึงจะมา no commitment อะไรตลอดเวลาบ้าบอ หายใจไม่ทันแล้วไงต่อ คือที่ผ่านมาคุณคุณปล่อยวาง คุณรู้สึกว่า คุณเต็มที่แล้ว คุณเต็มที่กับคนคนนี้แล้วแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากออกมาเป็นอิสระจากจากคนคนนี้สักทีแล้ว มาเป็นที่ว่าแล้วแต่เขาเลย แต่คุณก็มาฮีลิ่งตัวเองค่ะคุณก็มาแบบ เขาเรียกอะไรวะดูแลตัวเองจากที่โฟกัสเขากลัวว่าเขาจะแบบไม่มีอะไรกินเหรอกลัวว่าเขาจะเสียใจกลัวว่าเขาจะเหงากลัวเขาจะอะไรก็แต่คุณไม่กลัวแล้วแล้วคุณกลัวตัวเองไม่มีความสุขแล้วตอนเนี้ยคุณกลัวตัวเองเจ็บปวดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไอ้สาวว่าคุณคุณพยายามที่จะโฟกัสตัวเองอยู่ซึ่งช่วงที่ผ่านมาที่มีการห่างกันไปสาวว่า คนคนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ค่ะเพราะว่าอะไรมันไม่มีใครจะดีหรือใส่ใจอะไรได้เท่าคุณแล้วจริงๆนะคือต่อให้แบบอ่ะเขาอาจจะมีความสุขในการที่จะแบบว่าชอบให้คนเข้าหาเขาเยอะหรือก็แล้วแต่แต่มันไม่มีใครที่จะแบบว่าที่มันชุ่มฉ่ำอ่ะที่มันแบบ ที่มันรับรู้ได้ว่าว่าใส่ใจจริงๆ คนเข้าหาเขาบางทีเข้าหาเขาด้วยต้องการอะไรจากเขาหรือเปล่าบางทีก็เอาผลประโยชน์หรือบางทีก็แบบว่า สนุกสนุกอ่ะแต่คุณอ่ะ มันไม่เหมือนคนอื่นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมันไม่มีคุณน่ะ เขาคิดถึงคุณ ถึงได้บอกว่าสารแนงมันสารแนงจริงก็ <laughs> ขอด่าหน่อยเถอะคือ คุณก็รอไปสิคุณรอจนคุณแปลงร่างเป็น The Empress แล้วแบบจากที่แบบ คือต้องยังไงก่อนซึ่งมิถุนายนของห้าไอ้สาวว่าคนคนเนี้ย เขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ ต่อให้คุณจะนิ่งเฉยเลยก็แต่อันนี้จะหาทางเข้าหาคุณอย่างเมามัน ไม่รู้รู้สึกผิดหรือเปล่านะแต่เขารู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้แล้วเนี่ย เขาคิดถึงคุณเมจิจะเกิดขึ้นสิ่งมาจะจะเกิดขึ้นแล้วไงจากการที่คุณปล่อยวางเขาจากการที่คุณไม่ใส่ใจเขาและใส่ใจตัวเองโอ้โหแม่งเป็นอะไรที่แบบว่า ชัดเจนว่าแบบ <laughs> คือไม่ คือกูไม่จำเป็นต้องมีมึงคนเดียวบนโลกใบนี้คือคือมึงก็ไม่ใช่แบบเขาเรียกอะไรวะ พระบิดาเหรอที่แบบว่าใหญ่โตโมโหรีอะไรในชีวิตกูขนาดนั้นอะไรเงี้ยพอคุณคิดแบบนั้นปุ๊บโอ้โหไอ้นี่ทับคันเข่าไม่รู้สิลองดู อาศีอะไรลัคนาอะไรท่าอะไรที่มีเกณฑ์อิทธิพลชาวราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนหกห้ามาอควาเรสราศีกุมค่ะพิเศษราศีมีน ค่ะพิกราศีมังกรกุมมีนมังกรโอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย